ฟังแป๊บเดียวได้เรื่องไปเลย สาระแบบเท่ๆเข้าใจง่ายง่าย จะเรื่องเซนหรือเรื่องข้อคิด ทุกคำที่นี้ไม่เสียเวลา ทุกคลิปคือโลกใหม่ เปิดดูแล้วไม่เสียใจ แค่กดเข้ามาเปิดหัวใจ เตรียมตัวไว้ให้พร้อมเลย
ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง ช่องที่จะพาคุณไปรู้เรื่องราวที่น่าสนใจในเวลาสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชวนคิดหรือแฝงข้อคิดดีๆ ทุกเรื่องที่เรานำมาเสนอจะทำให้คุณมองเห็นมุมมองใหม่ๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เตรียมรับฟังและค้นพบความหมายใหม่ในทุกเรื่องราวกับเราครับ
ในบางครั้งชีวิตก็เหมือนหนังสือเล่มหนึ่ง ที่หน้าแรกอาจดูธรรมดา แต่ทันทีที่คุณพลิกไปยังหน้าใหม่ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว เคยไหมว่า บางสิ่งเล็กๆที่คุณทำลงไปโดยไม่คาดหวังอะไร กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ในโลกที่เราอยู่ ทุกอย่างดูเหมือนจะหมุนวน ในความไม่แน่นอน ความมั่นคงที่เรายึดมั่นอาจเป็นเพียงภาพลวงตา แต่ในขณะเดียวกัน มันกลับมอบโอกาสให้เราได้เลือก เลือกที่จะเปลี่ยนแปลง เลือกที่จะเสี่ยง และเลือกที่จะก้าวข้ามสิ่งที่เคยเป็นตัวเรา และในความเปลี่ยนแปลงนั้น มันไม่ใช่แค่การทิ้งสิ่งเก่า แต่มันคือการปลดล็อกพลังบางอย่างในตัวเราเอง พลังที่เราไม่เคยรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นมาตลอด เป็นพลังที่ไม่เพียงแค่ผลักดันเราให้ไปข้างหน้า แต่ยังเปลี่ยนชีวิตเราในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด แม้แต่ตัวเราเอง คุณพร้อมจะค้นพบหรือยังว่า พลังนั้นคืออะไร ต่อไปนี้คุณจะได้พบกับ ซีรี่ย์มหากาพย์รถฟู้ดทรัคทะลุมิติ เรื่องภารกิจแห่งโชคชะตาของแซน ตอนนี้เป็นตอนที่สี่ มีชื่อตอนว่าการกำเนิดเครื่องหมายใหม่แห่งพันธมิตร เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ หลังจากการต่อสู้อย่างหนักหน่วง ในดินแดนแห่งซากปรักหักพัง พลังงานแห่งแสงในตัวของน้องมะยม ได้ปรับลดลงอย่างรวดเร็ว เป็นผลมาจากการต่อสู้กับหุ่นยนต์ยักษ์เงาแห่งอดีต ซึ่งมีพลังงานที่ไม่ธรรมดา หญิงชราจึงได้พาแซน น้องมะยม ทีมแมวทั้งสี่ และฟูดนี่ มุ่งเข้าสู่ถ้ำลับที่ซ่อนอยู่ใต้ภูเขาในเขตห่วงห้าม ถ้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยแสงเรืองรองจากผลึกพลังงาน ที่เปล่งประกายราวกับดวงดาวในจักรวาล มันให้ความรู้สึกน่าพิศวงและทรงพลังในเวลาเดียวกัน หญิงชราเดินตรงไปยังแท่นหินโบราณที่ตั้งอยู่กลางห้อง บนแท่นนั้นมีสร้อยคอสีทองอันงดงามวางอยู่ มันถูกแกะสลักด้วยคำว่าน้องมะขาม และเปล่งแสงอ่อนๆคล้ายกับมีชีวิต หญิงชราหันมาพูดกับทุกคน และพูดด้วยน้ำเสียงอันมั่นคงกับน้องมะยมว่า นี่คือเครื่องหมายแห่งพันธมิตร สร้อยคอนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เครื่องประดับธรรมดา แต่มันจะช่วยตัดการเชื่อมต่อ ระหว่างพลังงานเก่าในตัวเธอ จากชื่อน้องมะยมซึ่งเป็นชื่อเดิมของเธอ และปรับพลังงานใหม่ที่ข้ามขั้น ให้เธอเป็นซุปเปอร์ด็อกอเมริกันบูลลี่ที่จิ๋วแต่แจ๋ว ในชื่อใหม่ว่าน้องมะขาม เพื่อให้เหมาะสมกับภารกิจที่รออยู่ข้างหน้าต่อไป แซนขมวดคิ้วก่อนจะพูดขึ้นด้วยความสงสัย เปลี่ยนชื่อเพื่อปลดล็อกพลังงานใหม่ ฟังดูเหมือนในนิยายเลยนะ หญิงชรายิ้มเล็กน้อยพลางตอบกลับ แต่ว่าทุกอย่างที่เธอเห็นตอนนี้มันคือความจริง น้องมะยมมองสร้อยคอด้วยความลังเล ก่อนจะพูดติดตลกเพื่อคลายบรรยากาศ พี่แซน ถ้าฉันต้องเป็นน้องมะขามจริงๆ อย่าลืมว่าฉันชอบข้าวเหนียวมะม่วงนะ เอาไว้โปรโมทร้านพี่ด้วย น้องมีตังสยายิ้มพร้อมพูดแซว ถ้าเธอเปลี่ยนเป็นน้องมะขามจริงๆ เธอคงได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดกว่าเดิมแน่ ระวังพวกศัตรูจะน้ำลายไหลแทนนะ น้องมะยมสวนกลับอย่างรวดเร็ว พี่มีตังหยุดเลยนะ ฉันไม่ได้เป็นอาหารจานหลักของใครทั้งนั้น เหล่าแมวหัวเราะขำ ส่วนฟูดนี่ก็พูดเสริมขึ้นมาว่า ชื่อใหม่ของเธอจะช่วยลบข้อมูลจากระบบติดตามของศัตรูได้ และฉันจะเพิ่มกรอบพลังล่องหนให้ด้วย พวกมันจะตามรอยเธอไม่ได้อีกแล้ว น้องมะยมพยักหน้าก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น โอเค งั้นฉันก็พร้อมจะเป็นน้องมะขามแล้วล่ะ หญิงชรายื่นสร้อยคอให้น้องมะยม เธอรับมาและสวมมันด้วยความรู้สึกหนักแน่น ทันทีที่สร้อยแตะลงบนคอ แสงสีทองก็ระเบิดออกเป็นวงแหวนพลัง กระจายไปทั่วทั้งถ้ำ ทุกคนต่างต้องยกมือขึ้นบังแสงจ้า แซนอุทานขึ้นด้วยความตกใจ นี่มัน พลังอะไรเนี่ย ฟูดนี่วิเคราะห์ทันทีก่อนจะพูดขึ้นว่า พลังงานข้ามขั้น ปรับเลเวลเปลี่ยนให้เป็นซุปเปอร์ด็อก ได้ทำงานแล้ว ตอนนี้เธอคือน้องมะขามอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เมื่อแสงจางลง น้องมะยมปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดูแตกต่างไป เธอดูมั่นใจและเปล่งประกาย สายตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอยิ้มกว้างพร้อมพูดติดตลกว่า ฉันรู้สึกเหมือนเกิดใหม่เลย แบบนี้ศัตรูตามฉันไม่เจอแน่ๆ แต่พี่แซนฉันขอร้องนะ ถ้าจะทำโลโก้ร้านใหม่ อย่าให้มันดูแปลกไปล่ะ แซนหัวเราะก่อนจะตอบ ไม่ต้องห่วง โลโก้ใหม่จะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสมชื่อน้องมะขามอย่างแน่นอน น้องมีตังพูดแซวต่อ ขออย่างเดียว อย่าให้พี่แซนใส่รูปมะขามเปียกลงไปก็พอ ไม่งั้นพวกเราคงได้ขายขำแทนขายอาหารเป็นแน่ ทั้งทีมระเบิดเสียงหัวเราะออกมา แม้สถานการณ์จะตึงเครียด แต่พวกเขายังคงสร้างพื้นที่ให้กับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้เสมอ พลังงานใหม่ในตัวของน้องมะขามและสร้อยคอนี้ จะกลายเป็นกุญแจสำคัญ ในการเปิดใช้งานระบบปรุงอาหารพลังแสงของฟู้ดดี้ ซึ่งจะช่วยพวกเขาสร้างเมนูจานแห่งแสงแรก อาวุธลับที่สามารถพลิกสถานการณ์ และโค่นศัตรูที่ทรงพลังที่สุดได้อย่างไม่น่าเชื่อ จากนั้น ซีรี่ย์มหากาพย์รถฟู้ดทรัคทะลุมิติ เรื่องภารกิจแห่งโชคชะตาของแซน ในตอนที่ สี่ การกำเนิดเครื่องหมายใหม่แห่งพันธมิตร ก็ได้จบลง โปรดติดตามตอนใหม่ในครั้งต่อไป คลิปนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมต่อความหวังและกำลังใจไปถึงคนที่อาจกำลังหมดหนทาง การแชร์คลิปนี้ไม่ใช่แค่การส่งต่อเรื่องราวดีๆ เท่านั้น แต่ยังเป็นการทำบุญทำกุศลทางจิตใจ ช่วยสร้างความดีให้กับสังคมและช่วยเหลือคนอื่นโดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวเลยก็ได้ การที่คุณแชร์คลิปนี้อาจเปลี่ยนชีวิตใครสักคน ให้เขามีกำลังใจลุกขึ้นมาสู้ชีวิตต่อได้ ถือว่าได้ทำความดีเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ในแบบที่จับต้องได้ แชร์คลิปนี้เลย แล้วคุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการส่งต่อสิ่งดีๆนี้ ขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เต็มไปด้วยสาระมีข้อคิดและสอดแทรกแง่คิดแบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง ช่องที่จะทำให้คุณเข้าใจสาระและความหมายลึกซึ้งในเวลาเพียงไม่นาน ทุกเรื่องที่เรานำเสนอไม่ว่าจะเป็นนิทานเซนเรื่องข้อคิดมีสาระดีๆ อาจจะกระตุกความคิดและให้ข้อคิดดีๆที่คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและแชร์ให้เพื่อนๆ เพราะแค่ฟังแป๊บเดียวคุณจะได้รู้เรื่อง ขอบคุณมากครับ
ฟังแป๊บเดียวได้เรื่องไปเลย สาระแบบเท่ๆเข้าใจง่ายง่าย จะเรื่องเส้นหรือเรื่องข้อคิด ทุกคำที่นี้ไม่เสียเวลา ทุกคลิปคือโลกใหม่ เปิดดูแล้วไม่เสียใจ แค่กดเข้ามาเปิดหัวใจ เตรียมตัวไว้ให้พร้อมเลย